สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับคนที่มาดูวิดีโอนี้นะวันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าการสอบ 38 ควงเล็บ 2 ที่สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีการจัดลำดับมีการคิดคะแนนยังไง ผมอ้างอิงจากประกาศรับสมัครสอบนะครับในข้อ 13 เขาบอกว่า คนที่จะเป็นผู้สอบแข่งขันได้เนี่ยหรือเป็นคนที่สอบผ่านเนี่ยคุณจะต้องสอบภาคกอไก่ขอไข่คอควายในแต่ละภาคนะตัดแยกภาคใครภาคมันนะครับไม่ต่ำกว่า60%แล้วในข้อ 14 เขาบอกว่าการจัดลำดับขึ้นบัญชีนะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้สอบแข่งขันได้เนี่ยเขาจะเอาคะแนนรวมภาคกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยมารวมกัน ถ้าใครที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดเขาก็จะจัดลำดับจากมากมาหาน้อยนะครับอันนี้มันก็เป็น step ทั่วไปอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเคสที่ว่าคะแนนรวมเท่ากัน เขาจะมาดูว่าใครได้ภาคคอควายมากกว่านะครับภาคคอควายก็คือภาคสัมภาษณ์นั่นแหละ นะครับ ใครได้คอควายมากกว่าก็ให้ได้ลำดับดีกว่าแล้วถ้าเกิดว่าภาคคอควายยังได้เท่ากัน เขาจะมาดูว่าใครได้คะแนนภาคขอไข่นะครับภาคขอก็คือภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับมากกว่าก็จะให้ได้ลำดับดีกว่า แล้วถ้าเกิดว่ายังมีการได้คะแนนเท่ากันอีกในภาคขอไข่เขาจะไม่ดูภาคกอไก่นะเขาจะมาดูว่าใครที่ได้เลขประจำตัวสอบก่อน นะครับซึ่งคำว่าได้เลขประจำตัวสอบก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะไปดูว่าใครที่จ่ายเงินก่อน นะครับถึงจะได้ลำดับดีกว่าคุณจะเห็นว่าภาคกอไก่เนี่ยเขาไม่ได้เอามาคิดเขาจะเอาไปรวมแค่ตอน step แรกแค่นั้นเองนะครับ step แรกเนี่ยคือภาคกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยรวมกันใครได้คะแนนรวมมากกว่าก็ได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีเคสที่ว่าคะแนนเท่ากันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับภาคกอไก่เนี่ยจะไม่ได้เอามารวมด้วยนะครับสรุปนะครับผม รวมกขคใครได้มากกว่าก็ได้ลำดับดีกว่านะครับคะแนนเท่ากันไปดูภาคคอภาคคอเท่ากันไปดูภาคขอภาคขอเท่ากันไปดูว่าใครได้เลขประจำตัวสอบดีกว่านะครับเคลียร์นะครับสำหรับคนที่รอผลสอบอยู่นะตอนนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆลุ้นๆครับถ้าใครที่ผ่านมาดูวิดีโอนี้ก็ฝากซับฝากไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมไปแล้วสวัสดีครับ